สวัสดีครับ สวัสดี ก่อนไม่เคยมีอำนาจก็อยากได้ ความตั้งใจก่อนจะได้ให้คำมั่น จะดั้นด้นสู่เป้าหมายให้สำคัญ จะสานฝันมุ่งเป้าเข้าประเด็น ได้อำนาจก็ดีใจในอำนาจ ถ้าเฉียบคมชาญฉลาดก็ดูเด่น มีอำนาจถ้าใช้ถูกและใช้เป็น ก็จะเป็นผลอนันต์นันสุนทร อันอำนาจที่ยิ่งใหญ่จะไม่เห็น ไม่จำเป็นไม่มีเห็นเป็นคมซ่อน หากอำนาจใช้ไม่เป็นเห็นแต่ร้อน และจะย้อนสะท้อนผลเข้าตนเอง ถ้าคิดผิดอย่าได้กลัวให้คิดใหม่ เก็บเก็บอำนาจไว้ในใจอย่าไปเคร่ง ยิ่งเย็นได้ใครๆก็ยำเยเกง ก็ยิ่งเพิ่มความโกเกงทวีคูณ แต่เมื่อใดคิดผิดจริตด้าน ติดสันดานเอาแต่ใจให้ว้าวุ่น ก็รังแต่มีแต่โทษและไร้คุณ จะแรงเอื้อแรงเกื้อหนุนก็ไม่มี ต่อให้ใหญ่แสนใหญ่ก็ต้องรู้ ใดต้องถอยใดต้องสู้ตามวิถี เพราะอำนาจถ้านำใช้ถูกวิธี ทั้งศักดิ์ศรีบารมีอเนกอนันต์ครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ ทำดีแล้วไม่มีใครชอบ ยังไม่หนักใจเท่ากับ ทำชั่วมีแต่คนเชียร์ เพราะคนที่ยิ่งเห็นคนทำเลวแล้วยิ่งยินดีก็มีแต่ คนเลวด้วยกันเท่านั้นเอง ไม่มีใครถูกใจใครไปทุกอย่าง จงรักกันในข้อดี และให้อภัยในข้อเสีย ของกันและกัน นะครับ